ว่าเวลาตัวเองทำอะไรล้มเหลวหรือทำอะไรผิดพลาดไปแล้วเนี่ยจะต้องดึงตัวเองอ่ะให้รู้สึกแย่ลงไปมากๆทำให้ตัวเองตัวเล็กลงไปมากๆหรือบางทีตามมาด้วยคำถามที่ว่าเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมตัวเราเองถึงทำไม่ได้จริงๆจะบอกว่าช่วงเวลาของการเป็นวัยรุ่นแล้วก้าวเข้าสู่ผู้ใหญ่อ่ะความรู้สึกแบบนี้จะเกิดขึ้นได้บ่อยมากๆเลย
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟ รัชดาภรณ์ศรีวิไล นักจิตวิทยาคลินิกค่ะ บางคนเคยรู้สึกว่าเวลาตัวเองทำอะไรล้มเหลว หรือทำอะไรผิดพลาดไปแล้วเนี่ย จะต้องกดดันตัวเอง จะต้องดึงตัวเองอ่ะให้รู้สึกแย่ลงไปมากๆ ทำให้ตัวเองตัวเล็กลงไปมากๆ แล้วคำพูดที่มักจะได้ยินเนี่ย ก็มักจะเป็นคำว่าเราเนี่ยไม่เก่งเอาซะเลยเราเนี่ยทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมด หรือบางทีตามมาด้วยคำถามที่ว่าเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมตัวเราเองถึงทำไม่ได้ หลายๆครั้งเวลาที่เราทุกข์มากๆ คนเหล่านั้นมักจะรู้สึกว่าเขาอาจจะรู้สึกแปลกไปจากคนอื่น จนนำไปสู่ความรู้สึกโดดเดี่ยว ความรู้สึกไร้ตัวตน หรือบางคนมีการรับรู้คุณค่าในตัวเองอะต่ำลงไปเรื่อยๆ คิดว่าตัวเองทำอะไรก็ผิดพลาดอยู่เป็นประจำ แย่จังเลยที่มีความรู้สึกแบบนี้ ทำไมถึงต้องมีประสบการณ์แบบนี้กับชีวิตของตัวเราเองด้วยนะ แล้วถ้าตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถหยุดคิดเรื่องการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือไม่สามารถหยุดตำหนิตัวเองได้ ควรจะจัดการยังไงให้ชีวิตของเราอ่ะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก้าวผ่านกับตรงนั้นไปได้ จริงๆจะบอกว่าช่วงเวลาของการเป็นวัยรุ่นแล้วก้าวเข้าสู่ผู้ใหญ่อ่ะความรู้สึกแบบนี้จะเกิดขึ้นได้บ่อยมากๆเลย มุมมองหลายๆอย่างต่อโลกเราก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเนาะ บางทีด้วยพัฒนาการของตัวเราเองทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ใครหลายๆคนก็คงเริ่มตระหนักได้ถึงแบบภาระบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราอะไรแบบเนี้ย เวลาที่เราพูดถึงการที่จะต้องก้าวเข้าสู่ผู้ใหญ่สิ่งหนึ่งที่อิฟมักจะนึกถึงได้ก็คือหนึ่งจะต้องทำงาน สองจะต้องดูแลตัวเอง สามจะต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้เพราะไม่อยากจะเป็นภาระให้กับพ่อแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เราเคยผ่านมา บางคนก็มีภาระที่หนักกว่าคนอื่นในเรื่องของการที่จะต้องรับผิดชอบดูแลคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายในครอบครัวทั้งหมด ในจังหวัดนี้เองแหละที่จะทำให้ตัวเราเองเริ่มต้นการแสวงหาความก้าวหน้าแล้วก็ความสำเร็จในชีวิตมากๆแบบมากๆเลยนะคุณผู้ฟัง ซึ่งจุดนี้แหละจะเป็นจุดที่สุดแล้วแต่นิยามของแต่ละคนเลยอะว่าจะนิยามการใช้ชีวิตของแต่ละคนหรือว่านิยามความสำเร็จในชีวิตไปในรูปแบบไหนแต่สิ่งหนึ่งที่อีฟเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังแสวงหาความสำเร็จหรือต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตอะมันน่าจะคล้ายๆกันแล้วก็เหมือนๆกันคือเรามักจะเริ่มเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราหรือ มีการตำหนิตัวเองในวันที่เราเนี่ยไม่สามารถทำได้อย่างที่ตัวเราเองตั้งใจไว้ ความวิตกกังวลและความกดดันอันเกิดจากการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นเนี่ยเป็นปัญหาต้นๆเลยของคนที่เริ่มก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่หรือวัยทำงานเนี่ยเพราะยุคในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าแบบความสำเร็จของคนอื่นน่ะเรามองเห็นได้ง่ายขึ้นเนาะหมายถึงว่าตัวเราเองสามารถไถหน้าจอโทรศัพท์แล้วเราเห็นได้เลยว่าชีวิตคนอื่นเป็นยังไงบ้างหรือบางทีเราสามารถเข้าเข้าถึงสื่อโซเชียลได้อย่างรวดเร็วแล้วเรา search นิดหน่อยก็เห็นแล้วว่าใครเขาประสบความสำเร็จบ้างซึ่งเนื้อหาในสื่อออนไลน์ที่เราเห็นอยู่ทุกๆวันเนี่ยมันมักเต็มไปด้วยเรื่องราวของคนที่ที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามและรวดเร็วและพูดง่ายๆว่าคือคนเก่งๆเขาอะทำอะไรได้บ้างแล้วเราก็มักจะเข้าไปอ่านเข้าไปดู แล้วความเก่งตรงนั้นของเขามักจะถูกเล่าต่อกันมาเนื่องจากความแบบที่เขาเป็นยังไงมีการเอามาเขียนถึงเอามาพูดถึงอะไรแบบนี้เนาะ ยุคโซเชียลเนี่ยเป็นยุคที่มีส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันมากซึ่งอีฟเชื่อว่าคุณผู้ฟังเนี่ยทุกๆคนตื่นเช้ามาก็จะมีแล้วล่ะในช่วงเวลาของการแบบ เล่นโซเชียลเป็นการตามติดชีวิตใครสักคนนึงในโลกออนไลน์หรือว่าแม้กระทั่งการทำงานการตอบไลน์หรือการคุยกับใครสักคนนึงอะไรเงี้ยจนทำให้พฤติกรรมบางอย่างของตัวเราเองเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่รู้ตัวบางทีก็มีคำถามในหัวอยู่ตลอดเวลาว่าเออทำไมชีวิตคนนั้นดีจังเลยทำไมคนนี้ทำงานเก่งจังเลยได้เลื่อนขั้นแล้วโหทำไมคนนี้ประสบความสำเร็จเร็วจังเลยในอายุเท่านี้ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นที่มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้มีแค่ข้อเสียอย่างเดียวเนาะเพราะในแง่ในเรื่องราวของความสำเร็จของคนอื่นบางทีมันอาจจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ตัวเราเองเอามาพัฒนาตัวเองหรือเอามาสร้างเป็นองค์ความรู้และแรงบันดาลใจชั้นดีมากๆเลยในการที่จะทำให้เราก้าวเข้าไปสู่ในจุดเดียวกันกับเขาขอแค่เรารู้ว่าวิธีการที่จะใช้ประโยชน์จากการเปรียบเทียบตัวเองจากการตำหนิตัวเองตรงนั้นไปถึงผลลัพธ์ตรงนั้นของชีวิตของตัวเองได้ยังไงบ้างสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราเปลี่ยนความกังวลแล้วก็ความกดดันของตัวเองที่มันเกิดจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นการตำหนิตัวเองเนี่ยกลายมาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ทรัพยากรภายในของตัวเราเองให้มันเติบโตขึ้นได้ก็คือหนึ่งเลยเราต้องสร้างการเปรียบเทียบตรงนั้นอะเพื่อการเรียนรู้แท้จริงแล้วเวลาที่เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะจริงๆมันเป็นเรื่องของกลไกการป้องกันตัวเองขั้นพื้นฐานในทางจิตวิทยาเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นกลไกหนึ่งที่ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตในฐานะของความเป็นมนุษย์ได้เนาะเพราะการเปรียบเทียบมันคือการที่เราเอาข้อมูลบางสิ่งบางอย่างที่เราเห็นเอามาวิเคราะห์เอามาประกอบการตัดสินใจ หรือเลือกทำบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นได้ คือเราสามารถเรียนรู้ได้จากความล้มเหลวของคนอื่นนะ หมายถึงว่าตัวเราเองพยายามเปรียบเทียบแล้วเอาสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยเอามาจัดการในตัวเราเองให้มันดีขึ้น เราเรียนรู้ความล้มเหลวของคนอื่นได้โดยที่เราอ่ะไม่ต้องเอาตัวเองลงไปเสี่ยงกับตรงนั้นเลย ในขณะเดียวกันตัวเราเองก็สามารถเรียนรู้กับคนที่เขาประสบความสำเร็จได้เหมือนกันว่าเขาทำยังไงนะเขาถึงมาถึงตรงนี้ได้ แต่หลายๆคนอาจจะเปรียบเทียบว่าเราไม่มีพื้นฐานเหมือนเขา เราจะไปประสบความสำเร็จกับเขาได้ยังไงบ้าง แต่เวลาที่เราเปรียบเทียบตัวเองจนมาตำหนิตัวเองแบบนี้อยากจะให้มองว่ากว่าเขาจะไปยืนจุดนั้นได้เนี่ยเขาแตกต่างกับเรายังไงบ้าง เขาโตมายังไงบ้าง เขาถึงไปถึงจุดจุดนั้นได้ มีอะไรที่เขาได้มาแล้วเขาเสียไประหว่างเส้นทางของการเติบโตตรงนั้นของเขาบ้าง ซึ่งหลักการของการเปรียบเทียบเพื่อเรียนรู้เนี่ย คือเราต้องเอาความสำเร็จของสิ่งที่ที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้จากเขาเนี่ย เอามาเปรียบเทียบมากกว่าแค่เปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใคร ใครแย่กว่าใครเนาะ แต่เอามาเปรียบเทียบเพื่อให้เราเห็นผลลัพธ์ว่าเราจะทำยังไง เพื่อให้เราก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จได้ โดยที่เราไม่กลับไปไปอยู่ในจุดที่เคยผิดพลาดเหมือนเขา เปรียบเทียบเพื่อให้ตัวเราเองเห็นภาพว่าเราจะเอาตัวรอดจากตรงนั้นได้ยังไง ไม่ให้เราเกิดความผิดพลาดได้เหมือนเขา การเปรียบเทียบตรงเนี้ยมันถึงจะเป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้เราเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง แล้วเติบโตได้จากศักยภาพของตัวเราเองด้วย การเปรียบเทียบแบบที่สองเลย ก็คือการเปรียบเทียบเพื่อประเมินตัวเอง การเปรียบเทียบเพื่อประเมินตัวเองในที่นี้หมายถึงว่าตัวเราเองเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่น จะช่วยให้เราประเมินได้แม่นยำมากขึ้น แล้วก็ลดความลำเอียงในความคิดของตัวเราเองที่มีต่อตัวเราเองด้วยซึ่งเวลาที่เราเปรียบเทียบจะช่วยให้เราเห็นถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลเนาะ เราต้องให้ความสำคัญกับทุกรายละเอียดที่มันเกิดขึ้นว่าเราแตกต่างกับเขายังไงบ้าง หรือมีความเหมือนยังไงกับเขาบ้าง ในการที่เราเปรียบเทียบตรงนั้นเราต้องเห็นจุดจุดนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าจะสนใจแค่ผลลัพธ์หรือระดับของความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นต่างกันตรงนั้น แต่ต้องลงรายละเอียดตรงนั้นด้วยว่าเรากับเขาอ่ะมีต้นทุนที่แตกต่างกันยังไงบ้างมีทักษะและความสามารถอะไรบ้างที่เหมือนหรือแตกต่างกัน มีวิธีการดำเนินชีวิต กระบวนการตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งกระบวนการคิดของเรากับเขาแตกต่างกันยังไงบ้าง สิ่งที่เขาเลือกทำหรือสิ่งที่เขาเลือกอ่ะ มันมีข้อดีหรือข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้าง สิ่งสำคัญของการเรียนรู้เพื่อประเมินตนเองคือการใส่ใจข้อมูลที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์กับตัวเราเองได้ มากกว่าการใส่ใจในผลลัพธ์ที่เขาสามารถทำได้การเปรียบเทียบอย่างที่สามก็คือเปรียบเทียบเพื่อสร้างแรงบันดาลใจอ่ะแน่นอนว่าเวลาที่เราเห็นคนในรุ่นราวคราวเดียวกันกับเราอ่ะประสบความสำเร็จมากกว่าหรือคนรอบๆตัวประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าเรา ย่อมทำให้เรารู้สึกว่าอิจฉา รู้สึกผิดหวัง รู้สึกแย่กับตัวเอง รู้สึกตำหนิตัวเองจังเลย ซึ่งนั่นเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลย ถึงอย่างนั้นคนที่เขาประสบความสำเร็จอะค่ะคุณผู้ฟัง เวลาที่เราพูดถึงต้นทุนชีวิตที่เขามาใกล้เคียงกันกับเราเนาะ แล้วเขาประสบความสำเร็จมากกว่า บางทีเขาอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้เราก็ได้ว่า เขาเนี่ยทำยังไงบ้างเพื่อให้ตัวเขาเองอะประสบความสำเร็จ ให้มองว่าการเปรียบเทียบตรงนั้นน่ะ แล้วให้ตัวคนที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบเป็นโมเดลหรือว่าเป็นฮีโร่สักอย่างหนึ่งที่เราจะจะเอาตัวเราเองไปให้ถึงฝั่งให้ได้เหมือนกันกับเขา พูดในที่นี้ก็หมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นต้นแบบหนึ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน สิ่งสำคัญก็คือตัวเรานั่นแหละที่เชื่อหรือไม่ว่าตัวเราเองสามารถก้าวหน้าและประสบความสำเร็จได้เหมือนเขา หากเราเชื่อมั่นในความสามารถตัวเองมากพอ เชื่อว่าตัวเราเองก็สามารถประสบความสำเร็จได้ และเราเห็นหนทางในการที่เราจะก้าวสู่ความสำเร็จตรงนั้นได้เนี่ย มันจะช่วยลดในเรื่องของความอิจฉา การตำหนิตัวเอง ความรู้สึกแย่ต่อตัวเองบางทีอะค่ะ การเปรียบเทียบตรงนี้มันอาจจะถูกแปรผันไปเป็นแรงขับเคลื่อนชั้นดีให้ตัวเราเองสามารถพัฒนาตัวเองและใส่ใจกับเส้นทางที่ตัวเราเองจะก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จตรงนั้นได้ จากสิ่งที่เล่ามาในวันนี้อะค่ะ สิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือตัวเราเองอะจะต้องเชื่อในตัวเองก่อนว่าอะไรทำให้เราก้าวเข้าไปสู่ตรงนั้นได้การที่จะช่วยลดความกังวลความกดดันจากการเปรียบเทียบตัวเอง การตำหนิตัวเองหรือรู้สึกแย่กับตัวเอง มาเป็นแรงบันดาลใจและทรัพยากรในการเติบโตภายในของตัวเราเอง นั่นคือการเปรียบเทียบอย่างมีจุดประสงค์ และมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ หลายครั้งที่เราเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราเปรียบเทียบไปทำไม เพียงแค่เราเห็นว่าชีวิตเขาดีกว่า ชีวิตเขาประสบความสำเร็จมากกว่า ชีวิตเขาอยู่ในจุดที่เราอยากจะไปอยู่ตรงนั้นบ้างนั่นแหละจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เข้ามากดดันและบั่นทอนกำลังใจของตัวเราได้มากเลยทีเดียวละค่ะ เพราะงั้นการหาจุดประสงค์ของการเปรียบเทียบ การเปลี่ยนการเปรียบเทียบ เปลี่ยนแรงกดดันภายในจิตใจ ให้เป็นการพัฒนาศักยภาพภายในของตัวเองจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เราต้องยอมรับให้ได้ว่าเรากำลังอยู่ในจุดที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จากการที่ตัวเราเองกำลังไม่พึงพอใจกับชีวิตตัวเองในปัจจุบัน เพื่อที่ใจเราอะค่ะ จะสามารถเปิดกว้างและสามารถใช้ประโยชน์จากการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น จากการตำหนิตัวเอง แปลงผันมาเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่รับฟัง ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ